สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรามาถึงระนองแล้วนะคะ นี่เห็นเป็ดไหมคะ เข้ามานี่ค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอ สระน้ำ เขามีคาเฟ่คาเฟ่สวยงามค่ะ คืนนี้นอนนี่นะคะ คืนนี้นอนนี่ค่ะ มีต้นนี้ ตอนนี้กำลังเดินไปห้องพักนะคะ สวยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีชาว TikTok สวัสดีชาว Facebook สวัสดีชาว YouTube ทุกคนค่ะ นี่กำลังขึ้นนะคะ นี่มีบ่อแร่บ่อแช่น้ำแร่ด้วยออนเซ็นด้วย นี่ค่ะ นี่กำลังขึ้นนะได้กลิ่นหอมตลอดเลยมันดอกอะไรอ่ะ เขามีต้นทุเรียนด้วย แล้วได้กลิ่นหอมอะดอกอะไรคะ มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านที่เราพักฮะ บ้านที่เราจะได้พัก คืนนี้เราจะพักหลังนี้กัน นี่กำลังขึ้นค่ะ ระนอง จังหวัดระนอง
เป๋ายาง
นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ว้าว
อาจจะเป็นเตียงสุดให้นะครับผม แล้วก็
อันนี้ห้องเรา
ครับผม
นี่ห้องอ๋อนี่ห้องเรานอนนี่นี่นี่
คุณพี่ต้องการนอนแบบว่าแยกสาวไปไหมหรือว่าอันนี้โอเคแล้วผมแจ้งให้น้องเอาห้องมาให้ได้นะครับ ถ้าสาวต้องขึ้นไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวถ้าต้องการขอผ้าห่มหมอนเพิ่มก็คือสามารถแจ้งผมก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวให้น้องเอามาให้ได้นะครับ
สวยมาก
มองไป
ได้ครับผมอันนี้เป็นรหัส Wi-Fi นะครับ
โอเค
แล้วก็ทีวีสามารถดูพวก Netflix อะไรได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าช่องธรรมดาจะดูไม่ค่อยได้เพราะว่าสัญญาณจะน้อยเพราะต้นไม้จะบังนะครับ อยู่ที่
คืนนี้นอนนี่นะคะนอนนี่นี่ค่ะ สวยค่ะ ดอกพงครามค่ะ แต่หอมเหมือนกินดอกไอ้นี่เลย อ๋อ หอมกินดอกไอ้เนี่ย
อันนี้เพิ่งดอกร่วงไปดอกสีม่วง
ดอกไม่ใช่ ไม่ใช่ดอกสีม่วง ต้นไอ้นี่ ต้นชมนาท
อ๋อถ้านอนแยกเป็นข้างบนใช่ไหมพี่ได้เดี๋ยวผมให้น้องเอาผ้าห่มให้เพิ่มอีกหนึ่งที่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวมีคนใส่หูพี่